คณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดน่าน เป็นผู้แทนวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย ได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ พร้อมด้วยน้ำดื่มและสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดน่าน ซึ่งเกิดภาวะน้ำท่วมในหลายอำเภอ ส่งผลให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก เพราะในบางพื้นที่ระดับน้ำยังคงท่วมขังอยู่ และบางพื้นที่ระดับน้ำได้ลดลงแล้ว แต่ได้สร้างความเสียหายเป็นจำนวนมาก ทั้งที่อยู่อาศัย รวมทั้งที่สวนไร่นา ซึ่งการนำถุงยังชีพมามอบให้ในครั้งนี้ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัย ในโอกาสนี้พระอาจารย์ยังได้แสดงความห่วงใย พร้อมทั้งส่งความปรารถนาดี ให้ทุกท่านมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง มีธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ด้วยการสวดมนต์ทำสมาธิให้จิตสงบ เพื่อลดความกังวล ความเครียด และขออวยพรให้ทุกท่านผ่านพ้นความยากลำบากในครั้งนี้ไปให้ได้ นอกจากนี้ทางวัดพระธรรมกายก็ขอเชิญชวนสาธุชนและกัลยาณมิตร ร่วมนำวัตถุทานมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการให้กำลังใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ได้ที่ศาลามหาทานบารมี โรงครัว 71 ปี ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา และ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ